การใช้ กระดาษทิชชู่นั้นคุณอาจจะพูดว่าเฮ้ยมันสะอาดกว่าแต่คุณลองคิดในทางกลับกันนะครับคุณต้องใช้กระดาษทิชชู่ถึง2แผ่นในการซ้อนกันเพื่อไม่ให้มันเลอะมือ
ครับ
ไม่ให้เลอะมือของคุณแต่คิดในทางกลับกัน
ใช่ ไม่ให้มันเลอะมือ
กลิ่นนั้นมันมีอนูที่สามารถทะลุอนูของกระดาษทิชชู่ได้ครับคุณจำไว้กลิ่นนั้นอาจจะติดมือของคุณ
ไม่คุณไม่ ไม่คุณต้องเข้าใจเว้ยว่าจมูกผมอะมันด้านแล้ว มันได้รับกลิ่นมามากเกินแล้วผมไม่ได้กลิ่นเลย
ไม่ คุณ ไม่แต่เราแต่คนอื่นอ่ะแต่คนอื่นเขาอาจจะเป็นเว้ยคุณฟังผม
ก็ใช่ไงผมก็บอกแล้วไงว่าส่วนตัวผม
คือผมอยากจะเล่าประสบ ผมจะนั้นที่ผมไม่ชอบกระดาษทิชชู่เดี๋ยวผมจะเล่าสาเหตุและประสบการณ์โดยตรงให้ฟังนะครับ
อ่า
แต่
ตอนนั้น
ได้
ผม
เว้ย
ครับนะครับ
ชอบสายฉีดมากกว่านะผมชอบสายฉีดมากกว่านะมันใช้ป้องตัวได้
ผมไปเข้า
เดี๋ยวคุณเต้ใจเย็นครับเดี๋ยวรอคุณพูดก่อนแต่คนเดียวคน
ผมเคยตอนนั้นนะครับในเป็นวันที่ประมาณตอนนั้นผมอยู่ม.5 ครับเป็นวันที่14กุมภานะครับผมจำได้แม่นเลยวันวาเลนไทน์ ตอนนั้นนะครับเป็นเวลาช่วง 6:30 น.ครับถูกต้องแล้วครับผมจำช่วงเวลาได้แม่น ผมนั้นเดินเข้าไปในห้องน้ำ ของห้างด้วยอาการปวดท้องอย่างรุนแรง สิ่งนั้น ผมนั้นหลักได้นั่งปลดทุกข์โดยที่ไม่ได้ไต่ตรองให้รอบคอบผมได้หันไปทางขวามือสิ่งที่ผมเห็นนั่นก็คือ กระดาษทิชชู่ครับถูกต้องแล้ว ในประสบการณ์ในตอนนั้นครับผมไม่เคยใช้กระดาษทิชชู่แล้วผมก็มองว่ากระดาษทิชชู่นั้นไอ้เชี่ยมึง what the fuck เชี่ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยแม่ง ไอ้เชี่ยใครเป็นคนคิดค้นว่าให้ใช้กระดาษทิชชู่ในการเอามาชำระเอามาทำการเช็ดก้นคือแบบตอนนั้นแหละผมอยากจะย้อนเวลากลับไปแล้วก็ฆ่าราชวงศ์อังกฤษทุกคนไปแล้วก็บอกว่ามึงเลิกใช้กระดาษทิชชู่นะไอ้สารเลว ครับ ในตอนนั้นครับผมกั้นใจแล้วครับว่าผมนั้นจะต้องใช้กระดาษทิชชู่ในการเช็ดผมได้ทำการเอาม้วนนะครับฝ่ามือหนาประมาณประมาณหนาว่าน่าจะหนึ่งนิ้วได้ครับผมกลัวว่ามันจะเลอะมือผมมากๆในตอนนั้น ผมได้ทำการปื๊ด
โอ้โห
ลูดไปฟืด ความรู้สึกแรกครับ
เอ้ยเอ้ย เอาต่อต่อต่อเลย
ความรู้สึกแรกครับใช่ครับมันเป็นความรู้สึกที่นุ่มนวลดีมากๆผมไม่เคยรู้สึกฟินขนาดนั้นมาก่อน
เองครับ
แต่ในทันใดนั้นเองครับผมเพิ่งนึกได้อีกอย่างหนึ่งครับคือเอ้าไอ้เชี่ยเย็ดแม่กูเป็นฤทธิ์สีดวงเอ้าไอ้สัตว์เลือดท่วมกระดาษเลยทีนี้ ในหัวผมตอนแรกคือไอ้เชี่ยเอ้ยเลือดไอ้เหี้ยแม่เย็ด ผมนั้น แล้ว อันนี้ผมขอสาธยายตอนนั้นผมจะเป็นตอนนั้นผมเป็นฤทธิ์สีดวงแล้วคืออันนี้อาจจะดูทุเรศนะแต่พวกคุณเปิดประเด็นในเรื่องห้องน้ำไม่จะทุเรศทันทีเลยก็คือ
ผมทุเรศแต่เรื่องแล้ว
ฤทธิ์สีดวงครับมันจะมี อยู่สองอาการทั้งหมดนะครับก็จะมี
มันพูดเล่นตั้งแต่ปีอื่นนะ
อันนี้ผมขอสาธยายเกี่ยวกับเรื่องของฤทธิ์สีดวงนิดนึงนะฤทธิ์สีดวงก็คือการผิดปกติของทางเส้นเลือดดำนะครับที่อยู่ทาง ทวาร ซึ่งใช่ครับผมเป็นในประเภทที่ว่ามันมีเหมือนก้อนเนื้อเหมือนก้อนเนื้องอกอ่ะไม่ออกมาแล้วคือไอ้เชี่ยคือแบบเวลาที่รูทวารกูเปิดไอ้ติ่งเนื้อเชี่ยนั่นแหละจะต้องออกมาเว้ยคือมันไม่สามารถรักษาได้ยาได้แล้วคือตอนนั้นกูต้องไปผ่าตัดซึ่งณปัจจุบันเนี่ยไอ้ก้อนเนื้อเชี่ยนั่นยังอยู่ในรูทวารกูไม่กล้าไปผ่าตัดมันเจ็บ
เออเออ
ไอ้เหี้ย
คือเรื่องเนี้ยผมบอกก่อนเลยคือมันไม่มีทางทุเรศหรอกครับมันทุเรศแต่ตั้งดีเบตแล้วครับ
เออต่อ
โอ้โหเรื่องอะไรตั้งดีเบตอ่ะ
แล้ว แล้ว เออ ต่อเลยนะครับแล้วในตอนนั้นน่ะ
ตอนนี้
ผมได้ทำการ คือปัญหาใหม่มาแล้วเว้ยก็คือการที่เช็ดจนมันสะอาดแล้วเว้ยปัญหาใหม่ก็คือการที่ไอ้ยัดไอ้ก้อนเนื้อนั้นน่ะกลับเข้าไปอยู่ที่เดิมของมันเว้ย
อืม
ใช่แล้วครับ
อืม
อ่าฮะ
มือของผมไม่เปียกน้ำซึ่งผมจะขาดความมั่นใจมากแล้วถ้าคุณลองจินตนาการนะคุณเอานิ้วอ่ะกดริดสีดวงแล้วเลือดติดมือแล้วคุณก็เดินออกจากห้องน้ำแล้วถ้ามีคนมาจ๊ะเอ๋คุณแล้วเลือดคุณเต็มมือแล้วถ้าเขาถามว่าน้องเป็นอะไรคุณกล้าตอบไหมอ๋อพี่ผมเอานิ้วกดริดสีดวง ใช่ไม่มีใคร
ดีดี
ลิ้นสี
กล้าหรอก
กินข้าวเลย
ดวงแตกครับพี่ ลิ้นสีดวงแตก
ซึ่ง
ดูแต่
ผมก็เลยทำการใช้กระดาษทิชชู่ในการกดเว้ย แล้วมันคือเข้าใจไหมว่ามันไม่มีน้ำมันไม่มีตัวหล่อลื่นเว้ยแม่งก็เลยแบบไอ้เชี่ยมันกดยากจังวะไอ้สัตว์พอกดเข้าไปปุ๊บอะผมรีบเดินออกจากห้องน้ำเว้ย
อืม
แล้วด้วยความอยู่ๆอะ common sense ของมวลมนุษยชาติทุกคนน่าจะมีก็คือการที่ล้างมือเสร็จการที่เข้าห้องน้ำล้างก้นด้วยมือหรืออะไรก็ตามแต่เสร็จแล้ว จู่ๆเว้ย sense แม่งก็จะมาละดมมือตัวเองไอ้สัตว์แม่งมีกลิ่นไอ้ช้างละชิดหมาชิดแม่กูมั่นใจได้แล้วว่า
เฮ้ยคุณรู้ได้ไง
กระดาษทิชชู่กระดาษทิชชู่นั้นไม่ควรใช้
คุณรู้ได้ไงอ่ะเอาผมฉีด ไปดม
กระดาษทิชชู่นั้นไม่ควรใช้แต่ผมก็ไม่ได้ว่าก๊อกน้ำมันดีเสมอไปเว้ยสายฉีดตูดไม่ได้ดีเสมอไป ปกติที่เราจะเจอมันจะเป็นการกดค้างแล้วกดค้างแล้วมันจะออกไปใช่ไหมถูกต้องไหม
อ่าใช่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 
คุณรู้จักการยิงแบบ burst fire ไหมการยิงชุดเป็นชุดแบบทีละสามนัด
รู้ก่อนเรื่องรู้จัก
สี
ผมเคยไปเข้าห้องน้ำอยู่ผมเคยไปเข้าอยู่ห้องน้ำอยู่ครั้งหนึ่งใช่ป่ะ
อ๋อ
แล้วผมไปกดอันนี้แล้วตอนนั้นอ่ะด้วยความที่แบบผมเบื่อๆไงผมก็เลยแบบอยากจะเช็คว่าไอ้สายฉีดตูดมันดีขนาดไหนผมกดไว้ไปกดค้างตอนแรกมันออกดีฟืดออกไปพักหนึ่งมัน burst fire แล้ว
โอ้โห
ผมพูดเลยเว้ย
ก่อนแล้วเคยเห็นอยู่
ผมขอพูดเลยเว้ยว่าตอนนั้นตูดกระพือเลยตอนที่ใช้ตูดกระพือเลย คือแบบเหี้ยแบบไอ้เหี้ยแบบสั่นอะแบบสะท้านไปโดนตูดแบบไอ้เอ้ย ของต่อมาผมอันนี้ผมอยากพูดให้ครบประเด็นเลยนะเรื่องขันเหมือนกันด้วยผมเคย บ้านของผมเมื่อก่อนไม่มีอันนี้นะไม่มีชักโครกแต่ตอนนี้เพิ่งทำชักโครกมา คือบ้านผมไม่มีชักโครกผมเคยใช้ขันแต่ไม่เกี่ยวกับที่ขันบ้านผมเว้ยมันเกี่ยวกับที่ขันที่วัดตอนนั้นผมวิ่งเข้าไปในห้องน้ำเว้ยเป็นวันทำบุญเว้ยผมวิ่งเข้าไปในห้องน้ำผมทำการปลดปุ๊บพอผมหันไปอีกทีอ๋อไอ้เหี้ยจีวรพระอ๋อไอ้เหี้ยกูเข้าห้องผิดมันเป็นห้องน้ำพระอ๋อชิบหายแล้วกูเป็นใคร แล้วตอนนั้นเว้ยด้วยความที่ผมกำลังรีบอยู่เว้ยด้วยความรีบอ่ะ ผมทำปลดธุระทำอะไรของผมก็คือเสร็จแล้วใช่ไหมผมก็ตักน้ำไปเว้ยฟึบ
อ่า
ผมมาดูขันอีกทีไอ้สัตว์พระเจาะขันไว้เพื่อไม่ให้ใครแม่งขโมยได้กูถามเลยใครอยากจะขโมยขันนักวะ
โอ้โห
คือแบบ คือถ้าไม่เข้าใจสีหน้าผมตอนนั้นนะเนี่ยดูรูปโปรไฟล์ผมตอนเนี้ยคุณจะรู้เว้ยว่าสีหน้าผมตอนนั้นแบบยังไงอ่ะเออแล้วตอนนั้นเว้ย
เอือมละอา
ผมกั้นใจเว้ยผมกั้นใจตอนแรกผมว่าผมจะเอามืออ่ะอุดรูไว้เว้ยแต่ผมนึกได้อีกทีนึงว่าคือกูต้องเอาอีกมือนึงอ่ะ สาดน้ำแล้วเอาอีกมือนึงอ่ะทำการลูดเพื่อให้มันออกเว้ยคือตอนนั้นผมกั้นใจเว้ยผมเลยทำการ เอาน้ำราดที่มือเว้ยเพื่อเคลือบฮาคิ เพื่อเป็นฮาคิหนึ่งชั้น ใช่ครับมันเป็นเพียงแค่ 0.01 วินาทีที่มันจะสามารถ protection มือผมให้ไม่เลอะกากอาหารที่ผมขับถ่ายออกมาใช่ครับผมลูบไปเต็มมือครับ มันเป็นอะไรที่ ไอ้เหี้ยกูไม่อยากเกิดมาบนโลกใบนี้อีกแล้วอ่ะคือในหัวคือตอนนั้นแบบไอ้สัตว์ทำไมกูไม่ตายตายไว้ให้มันจบๆไปวะไอ้แบบไอ้เชี่ยกูมือกู
อ่า
คุณไม่จำเป็นต้องเซ็นเซอร์เป็นกากอาหารก็ได้ฮะคุณพูดว่าขี้ไปเลยก็ได้
คือ
โอ้ยจริงเลย
เออเอ้ยคุณนั่นแหละตามนั้นอ่ะเออ แต่ผม
คุณยีเรนจะพูดหรือเปล่าครับเออรอที่ตัวก่อน
เดี๋ยวอันนี้ผมขอเปิดประเด็นใหม่ได้ป่ะผมขอเปิด
อะไร
ได้ครับได้
เปิดดีเบต ผมขอเปิดประเด็นดีเบตอันใหม่นะ